ใส่อย่างนี้เหรอ
สวัสดีนะฮะทุกคน กลับมาพบมาเจอกันนะครับตอนนี้ก็กัปตันก็จะทำการเชื่อมให้นะฮะ
เป๊ะเลย
ได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวปุ๊บ
ปลั๊กไฟก่อน ลุยกันเลยครับทุกท่าน
นี่ อ่ะขีดเส้นให้พี่หน่อยพี่จับเชือกไว้ให้ ตามเชือก โอเคนั่นแหละ หลังเหล็กตรงนั้นแหละ อ่ะ ถุงมือเราไปไหน
เห็นถุงมืออยู่ข้างหนึ่งเมื่อวาน แล้วถุงมือก่อน เห็นถุงมืออยู่ข้างหนึ่งเมื่อวาน
พี่มีถุงมือนะ กระดาษพี่ใช้กระดาษหาอยู่ไม่เจอเมื่อเช้า
กระดาษอะไรใช่ไหม หาไม่เจอใช่ไหม
พี่ไหน โอเคโอเค สวมเข้าไปเลยพอได้ช่วยอยู่นะ เราสองคนชอบโดนไฟดูด
ใช่ไหม มันไฟมันแรงไงคุณไฟแรง
คนอื่นเขาไม่ดูดมันเราชื้นไงตัวเราชื้นเหงื่อออกอะไรแบบนี้
เหงื่อออกตาม
ใช่เข้าล็อกจบเลยสวยเลย
นี่เนาะ
สวย
ข้างล่างก็โอเคอยู่
นั่นแหละ
ช่วงนี้ฝีมือตกไปเยอะเลยการเชื่อม
สวยแล้วเอาแค่ไหน <laughs> นี่นะฮะแล้วก็เริ่มงานกันเดี๋ยวผมจะตัดเหล็กไว้ นะครับด้านหลัง
มันจะได้อยู่นะ น้อยรบกวนเอาลวดเชื่อมมาให้หน่อย อ๋อนี่ไงมีแล้ว พี่ของให้แล้วนี่
ดูการทำงาน สองฝั่งเลยนะครับทุกท่าน ข้างในด้วยดูผมด้วยนะฮะ ขีดเส้นไว้ก่อน20 23ก็213 213 36 25เป็นคนจนลงทนเหงาใจ รักไม่ถึงที่ต้องมีวันลม เอ๊ ถูกต้อง
อยู่ ตัวที่สอง
ความรัก เอ่ย เคยแนงนาย ประมาณนี้ครับต่อไป แน่แน่แน่ ใช่รัก ดังชนก ดวงใจ รัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยไปไกล ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้า เนี่ยขีดเส้นไว้นะครับทุกคนเดี๋ยว แล้วก็หลังจากนี้ก็จะทำการตัดนะฮะ เป็นอันที่สองนะครับ เร่งทำชั้น
อือฮึ ก็เป็นบรรยากาศลุยงานช่วงเช้าที่ร้านพี่เอกเนาะ
ขอไป เอาลุย
ยังไงเดี๋ยวรอลุ้นครับวันนี้ว่าเราจะปิดงาน ชั้นวางของตรงนี้ได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตกันเรื่อยๆครับ
นี่ฮะ
สวัสดีครับ
ทุกท่านก็ เบื้องต้นก็เตรียม อุปกรณ์
ยังเดี๋ยวไปเอาขึ้นให้
สำหรับการตัดนะฮะ มา เดี๋ยวอุปกรณ์เครื่องมือก่อนเดี๋ยวจะตัดเหล็กนะเสียงดังเนาะทุกท่านก็ประมาณนี้นะฮะเช้า นะล่าสุดก็ กัปตันก็ลุยงานนะครับเชื่อม ไม่รอแล้วนะฮะก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห